อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยบอยสุพรรณนะครับ ก็วันนี้อยู่กับ เจ้าศิษย์เจริญการช่างนะครับ เป็นตัวสองพันยี่สิบสองนะครับ ก็เป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ สร้างทำพิเศษคันนี้ ถือว่าสวยงามนะครับ ก็ หลายๆคนก็ ถ้าได้ใช้ก็จะรู้ครับว่าประสิทธิภาพเป็นไงนะครับ กับศิษย์เจริญการช่างนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นเครื่องฮีโน่นะครับ อ่าเป็น เจ โอ แปดสี่ เป็น เจ ไฟ นะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดู รอบๆอ่าทีละอย่างนะครับ แต่นี้ผมชอบใจสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์โอ้โหนี่ครับ สวยครับเป็นสีชมพูออกฟ้านะครับ ตัดกัน ดูครับ สวยนะครับ โอ้ใช้ได้เลยครับ เป็นทีมงานของเสี่ยบอลครับเสี่ยบอลเสี่ยบอลอ๋อ นี่ครับศิษย์เจริญการช่าง ก็เป็น อ่าอู่ช่างแกนะครับ หรือหรือเสียแกของเรานี่แหละครับ มามาดูเครื่อง อ่ะก่อนดูเครื่องดูช่วงล่างก่อนดีกว่า นี่ครับเป็นตัวเดินซ่องลอยนะครับ เป็นของโคมาสุนะครับ นี่ครับ อ่าทนทานนะครับ ลูกกระเลิกก็สิบเอ็ดลูกนะครับ ล้อนำเป็น ยี่สิบนะครับ นี่ครับล้อนำยี่สิบ ก็โอ้โหเงาวับครับ แต่รถใช้งานมาแล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหได้ คือเจ้าของรักษารถดีครับสวยจัด ดูครับไม่มีรอยร้าวนะนี่ใช้มาหนึ่งปีนะครับดูครับ เออใบแท็กแปดสิบนะครับ อ่ะดูเครื่องคันนี้โอ้ตัวนี้มีตัวกระจายฟางนะครับนี่ ไอตัวนี้ถ้าเกิดเราสร้างทำก็ทาง อู่เขาก็ทำให้นะครับตัวกระจายฟาง ก็อยู่ที่เราจะเอาไม่เอานะครับ อ่ะเครื่องเป็น เจ โอ แปดสี่ นะครับ นี่ครับเป็น เจ ไฟ นะครับ นี่ครับคันนี้เป็นโบคูนะครับ เห็นไหมเนาะเดี๋ยวภาพมันย้อนแสงครับ นี่ครับเป็นโบคู่นะ สองตัวครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งบนนั่นตัวหนึ่งครับ เห็นไหมเนี่ยหนึ่งตัวนี้ก็หนึ่งตัวนะครับนี้ ดูกันการเชื่อมโอ้โหสุดยอดครับ ก็เดี๋ยวจะเกี่ยวนะครับเดี๋ยวจะเกี่ยวแปลงนี้นะแปลง เดี๋ยวไปเอามาอีกคันหนึ่งครับ นี่ครับช่างแกนะครับ ก็เบอร์โทรดีครับนี่ครับตามนี้นะเบอร์โทร สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ นี่ครับก็เป็น ปั๊ม เป็นไดกินยี่สิบสามนะครับ นี่ไดกินยี่สิบสาม โอ้โหดูแลรถดีมากครับ เจ้าของรถ เดี๋ยวผมให้ดูอ่า มอเตอร์นะครับนี่ครับเป็นคายาบ้านะครับ นี่คายาบ้าครับสองร้อยครับ ทนแน่นอนครับไม่ต้องกลัว โอ้โหครับสุดๆ นี่โอ้โห ตัวนี้อ่าทางลมนะครับอยู่ตรงนี้นะ อ่าถือว่าสวยนะครับเอาไว้ตรงนี้ ถือว่าใช้ได้เลยครับ นี่ครับโอ้ปลาคอมาน้ำ สวยจัดครับ อ่าตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่อ่าปล่อยท้อกลับร่างไม่ได้นะครับ ที่กับ จริงๆก็แล้วแต่คนชอบนะครับสั่งได้ ทางอู่เขาจัดการให้นะครับ โอ้โหดูครับไม่มีเยิ้ม ไม่มีเยิ้มแล้วก็ไม่มีราวนะครับ ดูครับ สวยจัด ทางน้ำมันนี่เติมหนึ่งถังนี้เก็บได้ทั้งวันนะ ส่วนปากนะครับ ก็อยู่ที่ สามเมตรนะครับปากคันนี้เป็น คันนี้เป็นเลสนะครับ เป็นเลสมาไม่ใช่มิลเลอร์นะครับคันนี้ เกี่ยวสามเมตร คือต้องบอกครับชุดปากของศิษย์เจริญนี้ค่อนข้างจะเงียบนะครับเงียบมากๆ เพราะที่บ้านก็ใช้อยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็มีฝ้าครอบ ถือว่าสวยงามนะครับเป็นรถที่แบบ เอ่อสวยเลยแหละ นี่นักล่าครับนักล่าในนาข้าวครับ อันนี้น่าจะเป็นนักล่านาข้าวก็จะเป็นเจ้าของเข้าติดมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านบนครับ บางคนอยากเห็นด้านบนว่าเป็นยังไง นี่ครับ นี่ชุดด้านบนนะครับก็จะมี นี่ครับมีไมค์วัดรอบนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เป็น ไมค์วัดรอบนะครับ ตัวนี้ ดูครับชุดบน คือตัวนี้เป็น ใช้โซ่ปั้นนะครับ ดีครับผมว่ามัน ปากไม่ค่อยหยุดดีนะ เดี๋ยวไปดูในถังอุ้มกันครับ นี่ครับถังอุ้ม โอ้ตัวนี้เป็น กองแก้วซ่องลูกนะครับซ่องลูก สวยๆครับ ก็เดี๋ยวเกี่ยวทุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะมาอีกคันหนึ่งนะครับ ก็อยู่น่าจะประมาณ เกือบเกือบสิบไร่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา รอดูอีกคันหนึ่งเข้ามานะครับแล้วก็จะมาลงเกี่ยวให้ซ่องคันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ อ่าพี่ๆนานาได้รับชมนะครับ